สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ แล้วก็อยู่กันในช่องหรือ Is You Day Life ซี เอส กันอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Ragdoll Hymns นั่นเอง ผมเกมนี้ก็มีน้องส่วนใหญ่บอกว่าพี่เกมนี้ผมเล่นยาก ซึ่งคือมันจะยากจริงแหละครับผมซึ่งคือมันคนอื่นเล่นมาแล้วเนี่ยมันยังเจอโฆษณาล้วนๆนะผมก็เลยนะครับมาทดสอบเล่นกันเลยดีกว่าครับ ไปลุยกันเลย มาอะไรกันเลย อ้าวเอ๊ะ เอ๊ะ เออช่างโอเคว่าด่านแรกง่ายไปว่ะ แม่ โอเคด่านสองนะครับผมด่านแรกไม่โคตรง่ายครับด่านแรกนี่มันหมูหมูนะครับผมด่านที่สองเลยครับมาด่านที่สอง ด่านที่สอง ด่านที่สอง อะไรกันเลย อะไรอะไรกันเลย โอ้โหง่ายเกินไปครับน้อง และและเดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นวะเอาละครับมาด่านที่สามลุยกันเลย อะไรกันเลยอย่าพลัง อ้าว ผมว่ามันจบเร็วไปครับน้องโอเคต่อครับและอันนี้เลย กูต้องมาเล่นชักเกยอร์กับมึงใช่ไหมต้องมาเล่นชักเกยอร์ เดี๋ยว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  ด่านด่านนี้แบบโคตรด่านนี้มันง่ายเกินไปครับน้องโอ้โหเราที่หกเลยเดี๋ยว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 อะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 เข้าไปเออเตะเตะเตะมากูโอเคกูโอเคกูอยู่ตรงนู้นกูอยู่ตรงอยู่ตรงนู้นได้ครับแล้วก็จะ ไอ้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  มาแล้ว อะไรอะไรกลิ้งสับขา อะไรกลิ้งสับขาเอาไอ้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  แตก เอาใหม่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 ของปลอมแน่นอนเปอร์เซ็นต์ ของของของปลอม ของปลอมแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปลอมแน่ของปลอมแน่นอนของปลอมแน่นอน เอาใหม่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 เละเละเอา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  ลงไปลงไปลงลงลงอ่ะ เออโอเคไม่ต้องปล่อยมันลงก็ได้วะ เออง่ายเกิน เออไง แล้วผมจะจัดการมันไงเนี่ยเดี๋ยวก่อน อย่าไปเลยยาบ ยา คือเพราะว่า part หนึ่งเราจะเล่นแค่สิบด่านก่อนเลยนะ ไปเลย แล้วผมจะโดดไป แล้วผม เล่นคือเล่นชาตินี้จะจบไหมแล้วชาตินี้ก็จะจบไหม เอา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  <laughs> แล้วนี่มัน อะไรเนี่ยโอเคด่านนะฮะ และอ๋อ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 เออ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  แล้วเอาไปมันอยู่คนละด้านนะเอ้าไปยังไงเนี่ย ไปยังไงวะ แล้วก็ไปเอาเออเออเออเราประกอบไปเลยแล้วก็ โดนโดนโดนบดโดนบดโดนเออโดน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 เออมาแล้วมา สู้กับแกมาอะไรกันเลย อ๋อกระเรียนท่ายาก โอเคด่านโอเครอดอยู่รอดอยู่โอเคด่านที่แปดครับโอ้มีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วยครับมีระเบิด มี มีระเบิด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 ไม่ไม่ จะ จบเร็วมาก จบเร็วมาก จบเร็วสมชื่อเลย จบเร็วแล้วก็โฆษณารอบที่สาม โอ้โห <laughs> นี่กูไม่เล่นเกมอะไรเนี่ยโอเค โอเคมาครับหลังให้ หยาบหยาบปุ๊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 บ หลังให้สักกุจับจับกัสกากัสกา ขาขาดเลยทีเดียว เฮ้ยอันนี้ง่ายดีอันนี้ง่ายโอเคด่านที่อู้ รอบนี้มาครับ ไปลุยกันเลยครับมา มาอะไรให้กันเลย เลยจอมันกันเลยกันเลย แล้วเป็นเสียงแล้วเป็นเสียง โคตรดีแบบโคตรสูงไปให้กับเสียง ผมจะ โอเคเอาใหม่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  โอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่ มันต้องแบบมันต้องแบบ อย่างนี้ <laughs> มันต้องแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันต้องแบบอย่างนี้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 มันต้องแบบอย่างนี้มันต้องมันต้องแบบ มันต้องแบบมันต้องแบบมันต้องแบบ มันต้องแบบมันต้องแบบ เดี๋ยวโอเค อาสยาอาสกยาอาสกัด อากาศยานอากาศยานอากาศยานอะไรอากาศยาน มาเลยบี้เฮ้เฮ้ เออ โดนบ้องโดนบ้องไม่กี่ทีโอเครอดอยู่ โอเคเรามาโหลดเกมปอบฮะแต่เดี๋ยวโอเคแต่ว่าตอนนี้นี่คือแบบ มันต้องแบบมันต้องเลยแบบมันต้องเลยแบบอากาศยาน เดี๋ยวมันต้องเลยแบบอากาศยานอากาศยาน มาปับ ปกหลัง ปับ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  มามันต้องมันต้องมันต้องหมุน ไอ้จบไอ้ตายไป เออ เย้เย้เย้ เนี่ยอะไรมัน <laughs> แล้วมันอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เกาะอะไรฮะเกาะอะไรเออเออ
ฉันมีคำถามจะถามคุณ มีอะไรเหรอ เมื่อวานนี้คุณอยู่ที่ไหน บาร์ คุณอยู่กับใคร เพื่อนของผมอีริค โกหก อีริคอยู่กับฉันทั้งคืน เดี๋ยวอะไรกัน ฉันรักอีริค เราเลิกคบกัน คุณแพ้
โอเคมา มาตะกี้นี้นะฮะ เอาละไปเลย let's go ปั๊บ เออปั๊บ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 เดี๋ยวเอาเอาเอาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออเออเออมันต้องมันต้องบ้อง มันต้อง มัน เอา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 ไงดีทีนี้เออเออเออมาหลังหลัง มาโยนนี่ มือนี่หมุนเลยทีเดียว โอ้ เอาไงดีเนี่ย เอาดิชาตินี้ชาตินี้กูจะผ่านตอน เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ มา จับจับคอจับคอแกแล้วก็หมุนเป็นนกกระเรียงนกอะไรเห็นนกกระเรียงหยาบ พลังเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์ มามา มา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 พลังหยอดหยอดหยอดมามึงมา มาเขาว่าเขาว่า มึงไปไหนเอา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 มึงมามึงกลับมาดิกลับมาดิเอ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 าดิ เอาดิเอาดิ มาดิ มามามามึงจะตายใช่ไหมเอาไปไกลๆ นี่เป็นโฆษณามันแปลกๆขึ้นทุกทีนะฮะโอเคดูว่า มาขวานเฮ้อ เฮ้อ มา ลาฟาซา ฟาซา เอาใหม่ใหม่ เฮ้อ เฮ้ออะมาอะไรเจี๊ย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  อ้าว <laughs> ติดตรงร่องก็ยังชนะโอเคเฮ้ยง่ายดีว่ะเร็วนี้ แต่ what the fuck เชียอะไรเนี่ย what โอ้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  ผมทนกับโฆษณานี้ไม่ได้ว่ะ มาครับไป อะไร สามกระเรียงสามกระเรียง สามกระเรียง ช่วยกูด้วยช่วยกูไอ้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  สามก็เรียงสามก็ตี มันต้องขาดได้สักชิ้นเดียวเออโอเคมานะฮะ ด่านที่สิบหกอ่ะอ๋อเนี่ยอ่ะเปลี่ยนอาวุธนะครับอันนี้เลยบูสลีแน่นอนอะไรบูสลี ละบูสลีค่ะบูสลีบูสลี มึงรู้จักว่า ตืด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  โอเค บไดบุญกรรมการลง ลงนรกแทนได้แหละครับนี่มันก็เริ่มโมโหขึ้นทุกทีนะฮะมา เพราะตอนเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มโมโหขึ้น ทุกที สถานเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มโมโหสถานเดี๋ยวนี้มันเริ่มโมโหขึ้น เดี๋ยวนี้มันเริ่มโมโหขึ้นแน่ เดี๋ยวนี้มันเริ่มเดือดขึ้น เดี๋ยวนี้มันเริ่มเดือดขึ้นเยอะ โอเคกูโอเค โอเคได้เวลา โอ้ด่านนี้ครับโอ้ มา อะไรสามกระเรียง กระเรียงจะ เออเออเออ มาอะไรเอ็กซ์ โอเคกูไอ้ด่านไอ้ด่านนี้เล่นยากนิดนึงฮะไอ้ด่านนี่มันต้องเล่นยาก โอเคต้องมากูต้องแบบมือเปล่าแล้วมือเปล่า พลังแห่งลมปานลมปานลมปานเซ็กชั่วลมปานเซ็กชั่วลมปาน อะไรลมปาน ลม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  อ๋อฮิสตาฮาวเวอร์แล้วฮิสตาฮิสตาฮาวเวอร์ ฮิสตาฮาวเวอร์เออ ตาย เรียบร้อยจบแบบโอเคสบายแต่โอเค มาครับได้เวลาพลังแห่ง ปานซาลีของเราบาซาลีบาซาลีบาซาลีอะไรบาซาลีหยาบหยาบหยาบปั๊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 บไอโอเค เฮ้ยง่ายดีเวลนี้ ง่ายดีฮะเวลนี้ เดี๋ยว โอ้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  เออนะครับผมนี่ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับตอนนี้มีตอนนี้มีชายคนหนึ่งครับที่ตก มาจากตึกสิบชั้นนะครับตอนนี้เขากำลังจะเกิดอุบัติเหตุตายแล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตาย อันนี้อีกสองนาที ตอนนี้เราช่วยเขาหน่อยนะครับ ครับมา มาโอ้มาเลย เก็บ แร็กเก็ตเบาแล้วแร็กเก็ตเบาแร็กเก็ตเบา อ่ะ ง่ายเกินไปกว่าด่านนี้ โอเคด่านสุดท้ายแล้วฮะผม เดี๋ยวเรามาถึงสุดด่านมาถึงด่านเรามาลึกด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายแล้วมาด่านสุดเราก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วฮะด่านสุดท้ายของเรา ด่านสุดท้ายนะครับผมด่านสุดท้าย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 ของเรานะฮะ ผมด่านสุดท้าย และ และ what the ไม่เอา ไม่ไม่เอา ไม่เอา เวลาพลังแห่งสามกระเรียงของเราครับพลังแห่งสามกระเรียง มาได้เวลาครับพลัง ยา แบ็คแฮตแท็กอืมเรียบร้อย จบแล้วผมโอเคง่ายดีฮะ โอเคครับถือว่าจบไปแล้วนะฮะกับ Ragdoll Hit ใน part แรกของเรานะฮะใครที่อยากดูตอนที่สองก็เอาไว้เจอกันตอนต่อไปนะครับผมเอางั้นสำหรับคลิปนี้ผมต้องออกไปเจอกันครับผม บ๊ายบาย
ひょな夜だけどどよめききらめきと君も。